วันนี้เสนอตอนศึกชาวแฟลตสู้ชีวิต
รายการเกมโชว์นี่สนุกดีเนอะ
เกมศึกชาวแฟลตสู้ชีวิตเนี่ยนะครับเหมือนเขาทำมาเพื่อชาวแฟลตอย่างพวกเราเลยนะครับที่สำคัญครับนี่รางวัลที่1เนี่ยได้ไปอิตาลีนะ
โอ้
ไปยากนะพวกเราไม่มีสิทธิ์ไปหรอก
แต่ว่าทำไมแข่งรอบแรกเขาต้องซ่อมของด้วยครับ
นี่เขาต้องการให้เราเนี่ยรู้จักการประหยัดไงนำของที่เสียแล้วเนี่ยนะนำมาซ่อมแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ อย่างพี่เนี่ยนะ เวลาของที่ร้านเสียเนี่ยพี่ก็ซ่อมเอง
เหรอไม่ได้ให้ผมซ่อมเลยเหรอ
นี่แต่การแข่งขันรอบแรกวันนี้เนี่ยนะดูแล้วง่ายง่ายนะแค่ซ่อมประตู
พูดยังกับว่าตัวเองนะซ่อมเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ
โอ้ยอย่ามาดูถูกนะยะแม่มาลีนี่ตอนสาวๆเนี่ยใครๆก็เรียกฉันว่าสวยซ่อมได้
ตายแล้วสาวที่ว่าเนี่ยเวลามันผ่านมากี่ปีแล้วจ๊ะ
อ๋อ เมื่อวานนี้เอง
ตายแล้วเมื่อวานนี้เองแค่วันเดียวหน้าเปลี่ยนไปเป็นนกเงือกทะเลขนาดนี้เลยเหรอคะ
น้องเสื้อเขียวนี่เขาเก่งจังเลยเนาะ
นี่ถ้าผมไปแข่งนะครับรับรองว่าพวกนี้ไม่ได้กินผมหรอก
แล้วทำไมแข่งรอบสองทำไมเขาต้องวิ่งมาราธอนรอบแฟลตด้วยล่ะครับ
ก็เขาเนี่ยอยากให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพไงเลยจ๊ะ
ใช่
ว่าไปแล้วเนี่ย น่าจะวิ่งสักรอบนะ
โหสักรอบของป้าเนี่ยยังไม่พอครับต้อง5 รอบเลยครับถึงจะพอ
นี่ครับเข้ารอบ3นะครับรอบ3นี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้รอบแฟลตครับ
เสียดายนะคะนี่ถ้าเกิดว่ามาลีไปแข่งเองนะคะชนะแน่เลยค่ะเพราะว่าเรื่องของคนในแฟลตทั้งหมดเนี่ยมาลีเนี่ยรอบรู้ที่สุด
รอบรู้หรือว่าแสรู้ยะ
คืออย่างนี้นะครับทุกคนครับผมมีเรื่องอยากจะบอกนะครับ คือ ทุกคนเนี่ยต้องไปเชียร์ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยลงสมัครแข่งเกมรายการนี้แล้วครับ เพียงแต่ว่าผมยัง หาคู่ไปแข่งด้วยไม่ได้เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคะถ้าเกิดว่าเขาให้แข่งเป็นคู่อะเราก็น่าจะคัดตัวแทนจากแฟลตเป็นคู่ๆไปสิคะ
แต่ว่าผมเป็นคนสมัครเองนะครับ
เอาอย่างนี้สิคะเราก็จัดการแข่งขันกันซะที่นี่หาตัวแทนคนในแฟลตนี้ถ้าคนไหนแข่งชนะก็ส่งไปเลย
จะจัดการแข่งทำไมล่ะครับก็ผมเป็นคนสมัครผมจะเป็นคนไปแข่งเองครับ
ดีเลยค่ะ พี่ขอแข่งด้วย พี่สวยเราคู่กันนะคะ
เลย
น้องนายท่านงั้นไปแข่งกันนะมาลีเนาะ
ดีเลยครับผมอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่พอดีเลยครับ
เอ้ยรางวัลที่1นะเขาให้ไปอิตาลี
แต่ว่าผมจะเปลี่ยนตั๋วให้ไปญี่ปุ่นให้ได้ครับ
ผมบอกว่าผมจะเป็นคนไปแข่งเองมีใครฟังผมบ้างไหมครับเนี่ย
คุณภาคีคะ
ครับ
ตกลง คุณเป็นกรรมการจัดการแข่งขันแล้วกันนะคะ พี่สวยคะ จะทำยังไงดีล่ะคะ
ไม่ยากเลยค่ะไอ้เรื่องซ่อมเนี่ยพี่ทำได้
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
เอา
ขนมครับรับอะไรเพิ่มอีกครับ
เอา
น้ำไหมครับเอาอะไรครับ
เอา
มาฝรั่งไปเคี้ยวล้างปากหน่อยครับ
นี่ยัดเอายัดเอาแบบเนี้ยจะไม่ถามสักคำเหรอว่าจะเอาไหม
นี่แกเป็นอะไรเนี่ยดูขยันผิดปกติ
ก็อาหลังเนี่ย อีมาขอว่าจะไปแข่งเกมศึกชาวแฟลตสู้ชีวิตอะไรนั่นไงว่าก็เลยให้อีทำงานชดเชยวันที่อีจะไปแข่ง
ใช่ก็ถึงได้เหนื่อยอยู่นี่ไง
ทำไมถึงอยากจะไปแข่งกันนักหนาเนี่ย ไม่เห็นจะน่าสนุกตรงไหนเลย
นี่แกไม่รู้อะไรเหรอป๊อตคนที่ชนะรายการนี้ได้ตั๋วเครื่องบินไปอิตาลีเชนะเว้ยและที่อิตาลีเนี่ยสาวๆเพียบเลย
แล้วแกมีปัญญาจีบเหรอ แค่ภาษาไทยเนี่ยแกยังจะเอาไม่รอดเลย
ก็ไม่เห็นมันจะยากเลยผมรักคุณก็ซาลาเฮเยอะ
นั่นมันเกาหลี
นี่และที่อิตาลีเนี่ยนะของอร่อยนี่เพียบไปหมดเลยอย่างพิซซ่าไง
แล้วแกมีปัญญาจ่ายไหม ขนาดแค่ค่าข้าวของน้ามาลีเนี่ยแกยังติดเขาอยู่เลย
นั่นสิไปก็ไม่เห็นได้อะไรเลยแต่ที่อิตาลีเนี่ยนะอันตรายจะตายเดี๋ยวก็ไปเจอพวก Godfather หรอก
เออใช่ มีพวกมาเฟียด้วย พวก Godfather เนี่ยป๊อตเห็นแต่ในหนังโอ้ยเท่มากๆเลยอ่ะ เออ นัด เราไปแข่งกันดีกว่า
ไปนัดไม่ไปป๊อตอะไรวะ
เหมือนก๊อตจักรพันธ์เปล่าวะ
จากนี้ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขันคัดเลือกตัวแทนจากแฟลตของเราไปแข่งขันเกมศึกชาวแฟลตสู้ชีวิต และแฟลตของเรานะครับก็มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด4ทีมด้วยกันนะครับทีมแรกได้แก่ทีมของคุณพีทและ พี่สวย ทีมที่2นะครับเป็นทีมของพี่มาลีและน้องนายท่าน ทีมที่3นะครับเป็นทีมของหนุ่มหล่อประจำแฟลตของเราก็คือทีมของป๊อตและนัท ทีมที่4นะครับเป็นทีมของหลังกระป๋อง
ผู้คนก็ชอบเราใหญ่เลยดูดิร้องโอ้โหไปแถวเลยเหรอโอ้ยเขาโหไล่เว้ย
เอาละครับโจทย์การแข่งข้อแรกนะครับเป็นการแข่งขันประกอบวิทยุครับ กติกาง่ายๆนะครับถ้าทีมไหนสามารถประกอบเสร็จก่อนก็เข้ารอบไปเลยส่วนทีมที่ประกอบเสร็จสุดท้ายก็ตกรอบเพราะฉะนั้น เริ่มแข่งได้ครับ
ตายแล้วนี่ให้ประกอบวิทยุเนี่ยมันไม่ยากไปหน่อยหรอ
สมัยก่อนมีคนเรียกว่าสวยซ่อมได้เนี่ยนะคะ
ก็ซ่อมได้อยู่แต่ว่ามันต้องรุ่นโบราณกว่านี้
นี่ อย่ามัวแต่คุยกันสิครับ การแข่งขันเพื่อหาตัวแทนชาวแฟลตไปแข่งศึกชาวแฟลตสู้ชีวิต
มึงจะได้ซ่อมไหมวันนี้
เริ่มขึ้นแล้ว
เอา ไป
อาจจะรู้ว่าถูกใจ หรือดีกว่าใครๆ